สวัสดีทุกท่านในวันนี้ มาร่วมงานปาร์ตี้สุดหรรษา พืชพื้นถิ่นพาเลทร่วมชายคา อวดคุณค่าผักพื้นบ้านอาหารไทย
ไม่อยากให้ลืมผักแก้มแนมสำรับ เคยประดับเป็นสวนครัวรั้วกินได้ ขอฝากงานเล็กๆในอ้อมใจ เป็นอย่างไรเชิญทุกท่านร่วมงานเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตนามณีสัง หรือเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่าเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยธิดาเกิดแก้ว หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเจลค่ะ
ทุกท่านคะ หลังจากที่หลักสูตร Eco School ได้เข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้ของเราในภาคเรียนนี้แล้ว ทั้งในฐานะรายวิชาเพิ่มเติม และยังบูรณาการเข้าสู่ 8 กลุ่มสาระอีกด้วย เป็นความภาคภูมิใจค่ะ ที่ผลงานของเราถึงแม้อาจจะดูเล็กๆคล้ายกับหุ่นคุณเจล แต่สำหรับดิฉันแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เหมือนหุ่นของดิฉันเลยค่ะ
คุณเจี๊ยบคะ ดิฉันว่างานนี้จะเล็กได้ไง ดูแขกที่มางานปาร์ตี้ของเราซะก่อน นั่นท่านอาจารย์ประสานตังสีกบุตรค่ะ นั่นท่านศึกษานิเทศประสิทธิ์เสียงแจ๋ว และนั่นท่านอาจารย์นันทวันเหล่าฤทธิ์ก็มาค่ะ
ยังไม่หมดค่ะคุณเจลคะ หัวหน้าฝ่ายศึกษาท่านธนพลสมภักดีก็มาค่ะ คณะเจ้าหน้าที่จากบริษัทริโก้ประเทศไทยจำกัดก็มาค่ะ และนั่นผู้ใหญ่ใจดีรอบๆตัวเราอีกค่ะคุณเจล คุณเจลคะ
คะ
แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานปาร์ตี้ของเราเยอะขนาดนี้ ดิฉันว่าเราจัดออเดิร์ฟมารับเราท่านสักจานหนึ่งดีไหมคะคุณเจล
ดีสิคะคุณเจี๊ยบงั้นเราจัดออเดิร์ฟมาเรียกน้ำย่อยก่อนเลยดีกว่านะคะ หลังจากออเดิร์ฟนี้เสร็จก็จะพบกับช่วงจัดหนักเลยค่ะ
ครั้งแรกที่คุณครูลาวัลย์มาพูดเรื่องหลักสูตรอีโคสคูลให้พวกเราฟังในวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่สองนั้น ใจหนูนึกไปถึงโครงการครอบครัวสีเขียว ที่มีกิจกรรมรณรงค์ให้รักสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนอยู่ แต่เมื่อคุณครูอธิบายให้เราฟังต่อไปว่า คุณครูได้ไปอบรมการจัดทำหลักสูตรอีโคสคูลมา และจะต้องนำมาเรียนอย่างจริงจัง แต่สามารถยืดหยุ่นเวลาเรียนได้ ซึ่งเพื่อนหนูหลายคนก็ยังไม่ตื่นเต้นอะไรมาก แต่พอบอกว่าเราจะต้องเข้าไปเรียนที่พื้นที่ศึกษา คือชุมชนคลองมะขามเทศพัฒนา หลายคนรวมทั้งหนูด้วยก็ตาเป็นประกายขึ้นมาทีเดียว เพราะการได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่คงจะช่วยผ่อนคลาย สร้างบรรยากาศการเรียนรู้แบบโล่ง โปร่ง สบาย ๆ แบบเบิร์ดเบิร์ดไปเลยทำนองนั้น
ชุมชนคลองมะขามเทศพัฒนา เมื่อคิดถึงภาพของชุมชน พวกหนูก็ยังคิดไม่ออกว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณครูให้ใบขออนุญาตไปให้ผู้ปกครอง หนูแอบสังเกตเองนะคะ กระซิบกระซิบ นักเรียนที่ชอบขาดเรียน วันที่จะไปเรียนในชุมชน มากันครบเลยค่ะ ไม่ขาดสักคนเลย คุณครูบอกว่าการที่เราเข้าไปในชุมชนครั้งแรกนี้ เหมือนไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้าน ไปสำรวจสังเกตสภาพนิเวศของชุมชน และไปฟังวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นผู้แสนใจดี เป็นคนพื้นที่ดั้งเดิม เล่าภูมินิเวศของชุมชนแหล่งนี้ให้พวกเราได้ฟัง ซึ่งทุกวันนี้พวกเรายังอดที่จะคิดถึงความเมตตาของท่านไม่ได้ นั่นก็คือ คุณลุงสมนึกและคุณป้าทองหล่อทองวง รวมทั้งคุณลุงมานิตต้อยน้อย ประธานชุมชนคนน่ารักอีกท่านหนึ่งด้วยค่ะ
ครั้งแรกที่เราเดินเข้าชุมชน เข้าทางซอยเฉลิมพระเกียรติ 53 สภาพหมู่บ้านจัดสรร และถนนที่กำลังสร้างอยู่ ทำให้ต้องเดินอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นเราต้องเดินผ่านสะพานปูนเลียบชุมชน จนถึงจุดหมาย โดยมีคุณลุงมานิตมารอต้อนรับ และพาเราไปพบกับคุณลุงและคุณป้าใจดีที่รออยู่ ณ เรือนไทยแบบภาคกลาง ที่ทั้งสองท่านยังอนุรักษ์และใช้ชีวิตอยู่ เรือนที่ว่านี้ บรรยากาศที่เป็นกันเอง อากาศเย็นสบาย ทำให้พวกเราผ่อนคลาย แต่พวกเราก็ยังรักษาวินัยกันดีอยู่ค่ะ เพราะคุณครูก็กำชับว่าการเข้าไปในชุมชนต้องสุภาพเรียบร้อย
หลังจากที่ท่านทั้งสองเล่าให้ฟังถึงภูมิเวศว่า เมื่อก่อนคนในละแวกนี้ทำนา ปลูกผัก เลี้ยงปลา ทำสวนมะลิ แต่ตอนนี้ผู้คนก็มีที่ขาดที่ดินและมีความเจริญต่างๆเข้ามา ทำให้อาชีพเหล่านั้นหมดไป เหลือให้เห็นอยู่ไม่มาก พืชผักพื้นบ้านก็เริ่มสูญหาย เพราะขาดพื้นที่ปลูกและไม่มีเวลา ซึ่งตรงนี้หนูคิดเองนะคะว่า ในชุมชนแห่งนี้ เท่าที่สังเกต บ้านคุณป้าและคุณลุงยังปลูกพืชสารพันชนิดไว้ครบเลยค่ะ ส่วนบ้านหลังที่สองเป็นบ้านคุณลุงมานิต ที่เราได้ไปสำรวจและสังเกตพันไม้ แม้เวลาครึ่งวันที่เราได้มามีจำกัด ได้เพียงสังเกตด้วยตา แต่หนูคิดว่าหนูและเพื่อนๆพากันตกหลุมรักชุมชนนี้แล้วล่ะค่ะ ขากลับเราเดินย้อนเส้นทางเดิมและสังเกตบ้านของผู้คนที่อยู่ริมคลอง บางบ้านมีพื้นที่ ปลูกผักสวนครัวอยู่ บางบ้านประตูปิดสนิท รอบบ้านรกร้าง บางบ้านไม่มีพื้นที่รอบบ้านค่ะ พวกเราเดินจากลาชุมชนในครั้งแรกมาด้วยความประทับใจอย่างยิ่ง และเมื่อกลับไปเรียนรู้ครั้งที่สอง ความประทับใจก็ยิ่งเพิ่มพูนกว่าเดิม
หลังจากนั้น รายวิชาเพิ่มเติมของเราก็ได้ดำเนินการมาเป็นขั้นตอน นักเรียนได้เรียนรู้ คุณครูบอกว่า บางอย่างคุณครูก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับพวกผมเช่นเดียวกัน งานของพวกผมส่วนใหญ่ต้องทำนอกเวลา เมื่อคุณครูจัดกิจกรรมผ่านกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ต้องอาศัยการเรียนนอกเวลาและชั่วโมงแนะแนว มิฉะนั้นงานจะไม่เสร็จได้ บางครั้งก็ต้องทำในวันหยุดด้วย การเรียนรู้ของเราต้องมีการวางแผนร่วมกันเป็นกลุ่ม ระดมสมองและต้องสืบค้นข้อมูลทั้งจากการถามผู้รู้ จากอินเทอร์เน็ต หนังสือ เป็นต้น ต้องมีการแบ่งงานกันทำ เพราะต้องส่งงานครูให้ครบถ้วน
สิ่งที่สำคัญที่พวกหนูได้รับจากการเรียนรู้นี้ คือสิ่งที่เป็นปัญหา บางทีก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราลงมือทำ เราจะค้นพบทางแก้ได้ เช่น เผื่อบางคนไม่มีพื้นที่ แต่เมื่อเรียนรู้แล้ว ครูก็มีตัวอย่างให้เราดู เราก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้ เป็นผักกระถาง ผักกะละมังก็ได้ หนูและเพื่อนๆมีแนวคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีหลากหลายในชุมชน เราอาจแก้ไม่ได้พร้อมกันทุกปัญหา แต่หนูว่าเราค่อยๆแก้ไปทีละปัญหาก็สามารถแก้ได้ ถ้าทุกคนรวมใจกัน โดยส่งเสริมสนับสนุนภาคส่วนทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกบ้านทุกชุมชน ตระหนักและใส่ใจผักพื้นบ้านพืชอาหารพื้นถิ่นที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีอาหารรับประทานอย่างพอเพียง ปลอดภัย ช่วยลดรายจ่ายและลดโลกร้อนได้ดีด้วยค่ะ หนูอยากให้รัฐบาลประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ
พวกหนูทุกคนในแต่ละกลุ่มต้องฝึกปฏิบัติในการเรียนรู้ตามหลักสูตร แม้กระทั่งเลือกพืชที่จะปลูก พวกเราก็ต้องหาข้อมูลรายละเอียดว่ามีความเหมาะสมกับฤดูกาลหรือไม่ เมื่อปลูกแล้วต้องดูแลรักษาอย่างไรให้เติบโตและรายละเอียดอื่น ๆ อีก มันทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นผักของเราเติบโตและเมื่อเราต้องนำไปสู่บ้านเรา ผอ.และคุณครูก็ไปเยี่ยมต้นไม้เราก็ต้องดูแลไม่ให้มัน